สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีการ เอาเพื่อนออกจากในเฮ้ยอย่าเพิ่งเชิญลงมา ออกจากใน clan นะครับในฐานะที่เราเป็นหัวหน้า clan ก็มาที่ปุ่มแรกนะครับ PUBG Mobile หลังจากนั้นเข้ามาที่นี่ครับเอ้ยกล่องข้อความมันเด้งทับโอเคออกแล้วกดเข้ามาที่ลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะครับเข้ามาที่ clan จากนั้นเข้ามาที่ information โอเค แล้วก็เจอรายชื่อทั้งหมดแล้วนะครับเราอยากจะลบใครก็ลบได้เลยสมมติผมจะลบคนนี้ออกจาก clan remove from clan เรียบร้อยนะครับ หายไปปุ๊บเรียบร้อยโอเคขอบคุณมากที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนถ้ามีอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลย ถ้าเพื่อนรู้ก็ช่วยตอบกันได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมไปแล้วบ๊ายบาย